สบายดีจ้ะพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี น้องไม้ สบายดีพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ คือเก่าคือเดิม มื้อนี้สิมาเย็บผ้าถุงลาว งามๆพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นตีนซิ่นเนาะ ขออนุญาตว่า นี่สิเป็นตีนผ้าถุงลาว ผ้าไหมลาว เขาเจ้าเอิ้นไหมอิหยัง ไหมสะพาย แม่น ซิ่นไหมลาว อยู่ทางจำปาสักพี่น้อง เพิ่นสิตำซิ่นสะพายหั้นนะ แต่ว่าเขต เขตสะหวันนะเขตเฮานี่ก็บ่ค่อยได้ตำเองดอก เพราะว่ามันบ่แม่นเผ่าเฮาหั้นนะ ซิ่นสะพายมันมาแต่ทางใต้พี่น้อง ทางนครปากเซ สะหวันนะเขตเฮามันสิเป็นคนละซิ่น มาในซิ่นสีทอง งามงามพี่น้อง คนน้อยๆขาวๆหุ่นดีๆว่าซั่น ใส่ก็สิขาวจั๊วะเสียงหยิบก็สิรบกวนหูหน่อยหนึ่ง เพราะว่าถ้าสิใช้จักรแบบว่าแบบบ่มีเสียงหั้นนะพี่น้อง มันสิ มันสิดูดเฮาหั้นนะ เวลาเฮาเย็บไป เวลาเฮาหยัง เฮาเหยียบไปก็สิรู้สึกแบบมันดูด แต่ถ้าเฮาใช้จักรแบบมีเสียงแบบนี้หั้นนะ แบบมันบ่ดูด มันบ่หยังเฮาหั้นนะ หากแต่ว่าเสียงก็สิดัง คันใช้แบบจักรรุ่นบ่มีเสียงมันก็ มันก็เสี่ยงกับเฮาหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าหยิบไปแล้วก็ดูดไปแบบรู้สึกแบบคือไฟจับไฟหยังเฮาหั้นนะ ก็เลยเลือกแบบตัวที่มีเสียง มีเสียงดังกะ ก็ตามมันหั้นนะ เฮามาเล่นตีนแล้วเฮาจั่งสิไปเข้าผืนเนาะจ้า เล่นตีนแล้วค่อยเข้าผืน ตอนนี้เฮาก็ เล่นตีนเสร็จเรียบร้อยยังแต่มาต่อใส่ฝืนเนาะ เดี๋ยวมาเข้าฝืนนำกัน ไทยกับลาวสิเย็บบ่คือกันได้พี่น้อง ไทยเพิ่นสิ เพิ่นสิบ่ได้ต่อตรงเข้าคือเฮาหั้นนะ ไทยเพิ่นสิบ่กุ้ยหัวเลิกคือ ผ้าลาวเฮา ผ้าถุงลาวเฮาเพิ่นสิ กุ้ยหัวเลิก มาเบิ่งการต่อตีนพี่น้อง ต่อตีนซิ่น ต่อตีนแบบลาวๆ ผู้ใดที่อยากเย็บผ้าซิ่นลาวกะเบิ่งเอาก็ได้เด้พี่น้อง เพราะว่าซิ่นนี่มันก็บ่ได้ยากหั้นนะ มันบ่ยากคือเสื้อหั้นนะ แบบเราเบิ่งเอาก็รู้จักเด้ เราเบิ่งเอาก็รู้ว่าวิธีเย็บวิธีไปมันแบบใด คันเสื้อก็สิยากแหน่หั้นนะ คันผ้าถุงนี่เย็บง่ายพี่น้อง เย็บง่ายกว่าเสื้อหลายเท่าเลย ดอกทองจริงๆสีซิ่นนี่ สีทอง ใส่แล้วเพิ่มความขาว